อโหสี ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านและผีเรือน ที่ให้โอกาสแก่ข้าพเจ้าและพร้อมคณะผู้ติดตาม ได้มีโอกาส ในการโปรดภาคทิพย์และภาคส่วน และในการเรียนรู้ การสมาธิเพื่อการชดเชยชดใช้ในหนี้กรรมทั้งหลายและวิบากกรรมทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญ เหล่าพระอรหันต์ทั้งหมดทั้งสิ้น องค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้นและองค์พระพุทธปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และองค์เทพารักษ์ ปู่เจ้าสมิงพราย ที่ท่านให้ความดูแลและคุ้มครอง ในป่าเขา และหุบเขาลำเนาไพร และขอให้เจ้า ปู่เจ้าสมิงพราย ปู่ศรีไพร พระแม่ธรณี ขอให้ท่าน ได้มีความเมตตา แก่เราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ตามเจตจำนงของพุทธองค์ และด้วยการปลดปล่อย จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้หลุดพ้นเป็นอิสระ นับอันต่อ อันดับต่อไปนี้ ข้าพเจ้า ขออาราธนา ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นประธาน และให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้มีการเรียนรู้ ในหลักสัจธรรม และด้วยความเป็นจริง ตามรอยพระบาทของพุทธองค์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้การเรียนรู้ สาธุ
ไม่ต้องมีแล้ว ขอโอกาสนะทุกคน
ตามสบายนะ
อันนี้คือว่าสนทนากันแนะแนวให้ ก็ อยากจะให้เป็นเหมือนกันทุกคนพอไปแล้วจะได้ใช้งานได้ นี่ลอง
ทีละคนกันเลยเนาะ
อันนี้กันก่อนเอาทีละคนทีนี้ถ้าอาตมาบอกแล้วก็โยมก็เอาไปเป็น
ไม่ต้องรีบนะ
แนวทางทำตามมันจะเป็นเหมือนกัน นะ
มันตื่นเต้น
คือวิธี ธรรมดาเราก็นั่งนี่ก็มันจิตมันไปข้างหน้าเนาะ นี่จิตไปข้างหน้าอย่างเดียวมันไม่ค่อยมีกำลัง มีหลักขั้นตอนนะให้โยมนั่งแล้วก็พยายามดึกจิตมาข้างบน ลองดึกจิตมาข้างบน เทียบก่อนก็ได้ทั้งหมดเลยจะดึกมาจะชิดก่อนก็ได้
พี่ สุสิทธิ์เทียบก่อนเลย นั่งแบบไหนก็ได้เนาะนั่งแล้วสบาย
ลอง เอาอันนี้ดีกว่าคือว่าเหมือนว่าเราทำว่าเราแผนอนุภาพไปทำแบบไหนได้มาจะดู คือโยม อันนี้ปกตินะโยมเนี่ย ลืมตาก่อน อันนี้ปกติเราเพ่งไปนี่มันไม่ค่อยมีกำลังนึกจิตไปข้างบนเลย นึกไปข้างบนทำเป็นเหมือนกันเลยนะทำเป็นเหมือนกันจะเป็นเหมือนกันหมดเลย นึกไปข้างบนแล้วก็เราก็แผ่ขยาย ไปจนโล่งโล่งเบาเบาแล้วก็นิ่งนิ่งแล้วขยาย กำลังไป
เขาแล้วดวงวิญญาณแทนที่เขาก็ได้นะอาจารย์
ได้อยู่แล้วพอมาไปมันเป็นกระดวง
ใช่ครับ
มันก็ดาวเลย สว่างไปหมดเลย
อย่างที่หลวงพ่อให้การเรียนรู้เนาะเรื่องของการนั่งสมาธิ มันจึงแตกต่างกับการสมาธิ และที่เราไปปฏิบัติมา ในหลายๆสถานที่และทุกๆที่ คือในหลายๆสถานที่ คือเขาให้เราคลำหากันเอาเอง มันจึงไปคนละทิศคนละทาง ไม่ชี้เป้าและไม่ชี้จุดให้เราไป ก็ด้วยเหตุผลอันนี้จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญ ในขณะที่ร่างนั้นกำลังโปรดภาคทิพย์และภาคส่วน เราก็ได้มีการเรียนรู้ไปแล้วว่า จิตของพุทธะอยู่ตรงไหน และจิตของพุทธะจะกำหนดอยู่ตรงไหน ตรงนี้ท่านเชื่อได้เลยว่า เราสามารถช่วยเหลือเราวิญญาณหลุดพ้น ในบ่วงกรรมอย่างแน่นอน เราเองก็เช่นเดียวกัน ทั้งโรคภัยไข้เจ็บที่มันติดตามเรามา ที่มันยังคอยเล่นงานเรามาเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้น มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้เลย นั่นหมายถึงว่า จิตและวิญญาณ ทั้งภาคทิพย์ภาคส่วน ของเรานั้นไม่ได้อยู่ในอบายภูมิ จิตและวิญญาณของมนุษย์ ไม่ได้อยู่ในทะเลของความทุกข์ และจิตวิญญาณของมนุษย์หรือสรรพสัตว์ที่อยู่ในทุกวันนี้ ที่ยังติดกรรมและยังใช้กรรมบนโลกมนุษย์ คือจึงอยู่สูงและอยู่เหนือกว่า อบายภูมิทั้งหลาย คือจิตนี้จึงเป็นจิตพุทธะ คือทุกคนมีจิตเป็นธะเท่ากันหมดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสรรพสัตว์ เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้และเรายังไม่เข้าใจ ว่าจิตพุทธะนั้นอยู่ตรงไหน เรายังไม่รู้และยังไม่เข้าใจเราจึงไม่สามารถที่ว่า จะใช้จิตพุทธะ ได้อย่างไร มนุษย์แรกเริ่มเกิดมาจากตรงไหนเขาเรียกว่าจิตแท้ดั้งเดิม ของมนุษย์ ก่อนที่จะโปรดต่อภาคทิพย์และภาคส่วน ก็ขอให้ทุกคน ได้มีสิทธิ์มีส่วน ด้วยการนั่งศีลและสมาธิ เพื่อการดับ การวาง และการให้ ต่อเราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายและมนุษย์ทั้งหลาย ให้หยุดจากการเวียนว่ายตายเกิด มนุษย์ จะสามารถเดินออกจากการเป็นมนุษย์ได้หรือไม่ มันอยู่ที่เรา สรรพสัตว์ จะหลุดพ้นวิบากกรรมนั้น ได้หรือไม่ อยู่ที่เรา สาธุ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม องค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร และองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอทรงโปรด เป็นองค์ประธาน ให้แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย อันดับแรก ที่เราได้มีโอกาสมา ในการฉุดช่วยเหลือและปลดปล่อยเหล่าจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ในครั้งนี้ หากแม้ว่าเราไม่มี ผู้จิตศรัทธาและเลื่อมใส ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะไม่มีโอกาส ในวันนี้เลย และเราก็จะไม่มีโอกาส เช่นนี้เลย ด้วยพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ และเหล่าเทพพรหมทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เคยได้ปฏิบัติธรรมมาแล้ว เคยมีบุญและบารมี นับตั้งแต่อดีต ขอให้เทพและพรหมทั้งหลาย จิตวิญญาณทั้งหลายและจิตญาณทั้งหลาย องค์พรหมมหาเทพ พรหมมหาโลก พระแม่ธรณี และพระภูมิเจ้าที่ ข้าพเจ้า ขออนุญาตในการนำกล่าว และการให้ด้วยบุญและบารมีทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยมีมา เทพและพรหมทั้งหลาย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ทรงโปรด ประทานพร ผู้มีจิตศรัทธา และเลื่อมใส องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้ที่เสียสละในความสุขส่วนตัว ปัจจัย อาหาร ด้วยการชดเชยชดใช้ ในหนี้กรรมทั้งหลายและวิบากกรรมทั้งหลาย โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย ด้วยพระอานุภาพ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงชำระในหนี้กรรมชีวิต ทรัพย์สิน มรดก และวิบากกรรม องค์พรหมมหาราช องค์พรหมมหาเทพ องค์พรหมมหาโลก และพระแม่ธรณี ท่านได้โปรดมาเป็นพยาน ในการชดเชยชดใช้ และขอให้ด้วยบุญและบารมี ด้วยความสำเร็จ ที่ยิ่งเหนือกว่าความสำเร็จ โส และข้าพเจ้า ต้องขอน้อมขอบพระคุณ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน ที่ท่านได้ให้โอกาส และเปิดโอกาส ให้ข้าพเจ้าใช้ สถานที่ ในการฉุดช่วยเหลือ เราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย และข้าพเจ้าขออัตรา อัญเชิญ อารัตนาอัญเชิญ องค์เทพรักษ์ ปู่ศรีไพร ซึ่งท่านจะเป็นผู้เปิดประตูเมือง ให้แก่เราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ได้มีโอกาส ได้พบแสงสว่าง อานุภาพ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และพระแม่ธรณี และพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระภูมิเจ้าที่ พ่อหลักเมือง ต่างก็ปิติยินดี และยินยอม ให้แก่เราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้หลุดพ้นเป็นอิสระภาพ ตามเจตจำนง ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ที่ยังอยู่ด้วยความหวาดกลัว และความหวาดผวา จากภัยพิบัติตามธรรมชาติ ไม่ว่า จะเป็นภัยพิบัติตามธรรมชาติ แม้แต่การถูกกระทำ และการฆาตกรรม ด้วยความเมตตา ของพุทธองค์ จึงอภัยโทษให้ และปลดปล่อยให้เราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้หลุดพ้นเป็นอิสระ กลับคืนสู่ ภูมิลำเนาเดิม สู่ประเทศชาติ ที่ท่านได้พลัดบ้าน พลัดเมืองมา และเกิดการเสียชีวิต ที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างลัทธิ ต่างศาสนา และชาวทหาร ญี่ปุ่น สมัยสงครามโลก สมัยสงครามโลก โดยที่มิได้เป็น บุคคล ในพื้นที่และประเทศไทย จึงทำให้จิตวิญญาณ และดวงวิญญาณ ที่เป็นชาวต่างชาติ ต่างลัทธิ และในต่างศาสนา จึงมิได้กระทำตามพิธี ในหลักของศาสนานั้นๆ จึงทำให้จิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะหลุดพ้น และไม่สามารถที่จะกลับ แห่งภูมิลำเนาเดิม หรือประเทศชาติได้ ในเมื่อถึงกำหนดเวลา การปลดปล่อย คืนสู่ เป็นการอิสรภาพ ยุติในวงจรกรรม และในหนี้กรรมทั้งหลาย จึงเป็นการอภัยโทษ และยกโทษให้ เพื่อหนทางกลับคืนสู่เป็นอิสรภาพ และกลับสู่มาตุภูมิ ด้วยพลังแสงอานุภาพ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเป็นแสงสว่างนำทาง แต่เราจิตวิญญาณและดวงวิญญาณทั้งหลาย กลับคืนสู่แดนสวรรค์ ชั้นหิมาลัย และข้าพเจ้า ขอนอบน้อม ต่อองค์พระศิวะ องค์พรหมมหาเทพ และเจ้าสมุทรแห่งทะเลใต้ และเจ้าแห่งมหาสมุทร ท่านองค์พรหมมหาโรค ผู้ที่คอยดูแลและช่วยเหลือโลก พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในทุกหมู่และทุกหมู่และในทุกหมู่เหล่า พร้อมคณะผู้ติดตาม ขอน้อมกราบ ต่อเบื้องยุคลพระบาท ขององค์พรหม มหาโลก ซึ่งท่านได้น้อมรับคำบัญชา และราชโองการ ด้วยการปกป้องโลก ผืนแผ่นดินไทย ที่กำลังจะเกิดภัยพิบัติ ในเวลา อันไม่ช้านี้ และแต่ภัยพิบัติทั้งหลาย ที่เคยเกิดขึ้นแล้ว และเกิดการชะลอ ในการเคลื่อนไหว ทางมหาสมุทร และในการเคลื่อนไหว ของเปลือกโลก หรือผืนแผ่นดินโลก จึงเป็นหน้าที่ขององค์พรหมมหาโลก ที่ท่านจะต้องคอยดูแล และคอยปกป้อง มิให้โลกนั้นเกิดสู่ ภัยพิบัติ และภัยอันตราย เพื่อปกป้องโลก สรรพสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลาย และสรรพสัตว์สรรพสิ่ง ที่อยู่บนโลก ด้วยราชโองการ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมีราชโองการ ให้ต่อองค์พรหมมหาโลก และองค์พรหมมหาราช ที่ดูแลในจักรวาล เพื่อปกป้องในจักรวาล ให้เป็นปกติสุข ในเปลือกโลกพื้นแผ่นโลก แม้แต่ ในผืนน้ำ ไม่ว่าจะเป็นลำห้วยลำคลอง เป็นทะเล หรือเป็นมหาสมุทร ขอรับราชโองการ ขอรับราชโองการ ท่าน มหาสมุทร เพื่อดูแลและด้วยความปลอดภัย ต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลาย และด้วยองค์มหาบารมี องค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตร องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และเหล่าพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอให้ได้มีสิทธิ์และมีส่วน การดูแล และการปกป้องโลก และท่านขุนทัพ ทั้งแปดทิศ ท่านขุนพล ทั้งแปดทิศ ข้าพเจ้าก็ขอให้มีสิทธิ์มีส่วน ตามราชโองการ ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า และข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงขอนอบน้อม ต่อองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยบุญและบารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และพร้อมคณะผู้ติดตาม ที่เคยปฏิบัติมาแล้วนับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้า ขอให้องค์เทพทั้งหลายและองค์มหาเทพทั้งหลาย ได้มีสิทธิ์และมีส่วน ในการช่วยเหลือและการชดเชยชดใช้ ข้าพเจ้าขอให้ด้วยบุญและบารมี และด้วยอานุภาพขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเธอ โส อโหสี